สวัสดีวันที่2ที่danangประเทศเวียดนามนะคะ เย้ <laughs> สีผมเพิ่งทำสีผมให้นางเมื่อคืนสดๆร้อนๆวันนี้เป็นวันที่2ที่danangนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหน่อยกับแบตตี้เนี่ยก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ภูเขาทวยซันนะคะ จะเป็นภูเขาหินอ่อนที่สวยมากๆเลย แล้วก็เหมือนกับแบบส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยได้ไปที่นี่กันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวยังไงเราจะลองไปดูกันนะคะ ว่าสถานที่จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปกันเลยค่ะ มาแล้วนะจ๊ะ Grab ของเรา
Yes. Sun Mountain.
เพื่อนๆคะตอนนี้เรามาถึงที่ภูเขาทวยซันนะคะ ที่เราจะมาสักการะแล้วก็ไหว้พระโอ้โหที่นี่มาถึงคนเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปด้านในเดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อบัตรเข้าด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ บริเวณนี้มาซื้อกันก่อน ค่าเข้าก็จะอยู่กันที่ 20,000 ดองนะคะ อันนี้วันนี้เพื่อนแดดค่ะ เพื่อนๆเข้ากล้องนิดนึงค่ะ สีผมสวยไหม <laughs> เดี๋ยวเราซื้อบัตรเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ Hello, for two people.
Yeah. Two people ticket here for the cave.
อ่าฮะ
And later ticket Marble Mountain over there.
อ๋อ
Different.
Different, two person first.
Here for cave.
Okay.
40,000. Do you want the map?
Yep.
Map 15,000 dong.
Sure.
15. And 10? Yeah, 15,000 dong.
Okay.
You here? Visit for the cave up and down.
อ่าฮะ
You can look.
Okay.
And later buy ticket over there.
Okay.
Marble Mountain visit.
Okay.
Thank you.
Thank you. เพื่อนๆ คือเราได้ตั๋ว ticket มาแล้วนะคะ แล้วเราก็ซื้อ map ตั๋วค่าเข้าเนี่ยตรงจุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่คนละ 20,000 ดอง แล้วก็ถ้าเราต้องการ map ด้วยก็จะอยู่ที่ 15,000 ดองนะคะ ก็จะเป็นจุดแรก แต่ถ้าหากเราอยากจะเข้าไปตรงภูเขาที่เป็นแบบสวยๆ ที่เขาไปไหว้พระอธิษฐานกันตรงนู้นเนี่ย ก็ต้องไปเสียค่าตั๋วอีกจุดหนึ่งนะคะ โอเค This ticket. Come on. เฮ้ยสวยมากเลยตรงนี้เพื่อนเดินไปสิ
ถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยว ถ่ายรูปให้ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินเข้าไปในถ้ำจุดแรกกันนะคะ ต้องรบกวนท่านถือแมพ ตอนนี้นะทุกคนเรากำลังเดินขึ้นเข้ามาในถ้ำนะคะ ด้านใน นี่คนมาแบบกันเยอะมากๆนะคะ ที่ผนังถ้ำมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆ สวยมาก เนี่ยจะมีเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย ไม่ได้มากับเขานะแต่เขาถ่ายอยู่ เหมือนมากับทัวร์วะ เหมือนมาด้วยกันพร้อมเขาตรงนี้ มา โอ้คืองานนี้นะคะ ทั้งถ่ายคลิปทั้งถ่ายรูปแบบว่าไม่ไหว ตอนนี้เราก็เดินเข้าไปถึงข้างในนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่า คือแบบไม่ผิดหวังที่มาเลย เพราะว่าเป็นคนชอบมาแบบอารมณ์แบบถ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือทุกประเทศที่ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเอยอะไรเอยเราจะต้องไปถ้ำเราต้องหาถ้ำเข้าถ้ำตลอด
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
โหยอากาศเย็นอะ
ใช่อากาศ
คือเลิศมากเลยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
อากาศเย็นสบาย
แล้วก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้มาเที่ยว แต่ที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก
โหยสวยอะ
เพื่อนก็
ถ่าย จะเป็น ตรงนี้จะเป็นสระบัวนะคะ แล้วก็มีรูปเจ้าแม่กวนอิม แบบสวยมากๆเลยอะ เราไปทางนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ดูสิ ตลอดสองทางที่ขึ้นนะคะ คือจะมีรูปแบบ เป็นรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ที่เป็นแบบ คนเวียดนามนับถือนะคะ โอ้ยสวยมากเลยอะ จะมีเป็นรูปเทพเจ้าต่างๆนะคะ เยอะมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็น เราคิดตัวเองเนาะเหมือนรูปพระถังซัมจั๋งเลยอะ ใครที่เคยดูเรื่องพระถังซัมจั๋งเราเดินมาเราคิดว่ามันน่าจะใช่คิดว่าน่าจะเป็นองค์ท่านนะคะ เนี่ยสวยมาก คือมันแบบสวยจริงๆนะถ้ำแบบสูงมากเลยอะ ทุกคนเรามาที่นี่เรารู้สึกแบบ Amazing มากๆเลยนะคะมันเป็นแบบสวยมากเป็นถ้ำที่แบบสูงแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยด้านในก็จะมีแบบ รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แบบบูชาให้แบบเราได้กราบไหว้ขอพรเยอะมากๆนะคะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะมันจะมีแบบหลายจุดมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นรูป น่าจะเป็นเซียน เราถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งจุดนะคะคิดว่าน่าจะเป็นองค์เทพเจ้าที่เกี่ยวกับแบบ ความเที่ยงธรรมความซื่อตรงเพราะว่าดูจากสัญลักษณ์ข้างหน้าที่เป็นแบบเหมือนตาชั่งอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันเราจะลองเดินไปดูอีกทางหนึ่งนะคะว่า จะไปทางไหน เพื่อนๆ คือจะบอกว่านักท่องเที่ยวที่เนี่ย 90% เนี่ยเป็นคนเกาหลีนะคะ เราจะได้ฟีลลิ่งเหมือนอยู่ประเทศเกาหลีแต่จริงๆตอนนี้เราอยู่ที่danang เวียดนามนะคะ โอ้สวยมาก ตรงนี้จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตรงกลางจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันกรแล้วก็ จะมีเจ้าแม่กวนอิมเป็นองค์เล็กๆเนี่ยเรียง ขึ้นไปสุดด้านบนแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก เพื่อนๆเห็นไหมคะตรงด้านเนี้ยภูเขาเนี่ยจะมีทางขึ้นไปนะคะจนสุด แบบสุดข้างบนเลยก็จะมีเห็นคนเนี่ยเดินจากข้างบนนะคะตรงนู้นน่ะ ลงมาเรื่อยๆตรงเนี้ย อันนี้บอกเลยถ้าคนกลัวความสูงคิดว่าไม่ควรขึ้นไปนะดูหน้าหวาดเสียวอยู่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังมาที่จุดที่2นะคะที่เราจะขึ้นไปบนภูเขา ซึ่งที่เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าภูเขาอ่ะจะเป็นภูเขาหินอ่อนแล้วก็มีทั้งหมด 5 ลูกด้วยกันนะคะเมื่อกี้เราเข้าไปที่ลูกแรกแล้วเดี๋ยวเราต้องมาซื้อตั๋วอีกจุดหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปอีก ส่วนที่เหลือไป ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป จุดที่2กันสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนสุดด้านบนเลยอ่ะ ก็ ขอเวลาเดินสักครู่
เราควรเดินตรงกลางนะเพื่อน
ต้องขึ้นไปอีก
เพราะว่า
สวยมาก ทุกคนในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ เหนื่อยแล้วหอบ โอ้ย หันไปตรงที่ตกใจ มังกรถ้ำมังกรของแท้มาก
โอ้ ก็ตอนที่เราถ่ายพอดี
在讲法啊，那这边是弟子跟那个周围的就过来听讲法，讲法了。稍等，稍等，后面的我。
มากเลยนะคะ มีพระพุทธรูปเยอะมากๆ สายมูอย่างเรามีเหรอจะพลาด มาแล้วต้องขอค่ะ มาเราเจออาม่าน่ารักมากเลยนะคะเขาถ่ายรูปให้เราสองคน เอ๊ะอาม่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สินเจ้า นั่งพักกันแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็กินขนมกินน้ำนะคะ เรามากันที่ภูเขาทวยซันตอนนี้ยังเดินไม่ครบตามในแมปเลยได้แค่ประมาณ2จุดก็แบบหอบกันแล้วนะคะตะกี้เราไปซื้อธูปแล้วก็ไปไหว้ขอพรกันนะคะมีอาม่าเนี่ยมายืนขายธูปเห็นแล้วแบบรู้สึกทำให้คิดถึงอาม่าของตัวเองมากๆเลยและอาม่าน่ารักมากคือเดินตามมาแล้วก็เห็นว่าเรามา2คนแล้วก็มาช่วยถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยคือเห็นแล้วแบบ เซนซิทีฟคิดถึงอาม่าที่บ้านนะคะก็ ถือว่าแบบเป็นทริปดีๆเนาะได้เจอคนน่ารักคนเวียดนามน่ารักจริงๆ ไม่ว่าจะไปตรงไหนก็คือแบบมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะนิสัยแบบดีนิสัยแบบ nice มากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ เพราะว่าที่นี่จะมีหลายจุดเลยที่เรายังไม่ได้เดินนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้เรามา กันถึงอีกถ้ำหนึ่งนะคะ ข้างในจะเป็นองค์พระพุทธรูปเขาบอกว่าเป็น พระพุทธรูปที่แบบให้เกี่ยวกับโชคลาภ นี่ด้านในตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคือพอมายืนตรงจุดนี้นะคะ ด้านใน แล้วก็ข้างหลังจะเป็นบันไดขึ้นไปแบบนั้นนะคะ ตรงเนี้ยตรงบริเวณที่หน่อยยืนอยู่เป็นจุดเหมือนเป็นช่องลมผ่านอะตรงเนี้ยคือเย็นมากๆ มีลมพัดเลยกางเกงเนี่ยปลิวเลย เย็นมากๆเลยจากที่เดินแบบร้อนๆขึ้นมานะคะ ก็ รู้สึกแบบ เย็นแบบไม่น่าเชื่อ เนี่ยตรงเนี้ยเย็นมากๆ มีลมผ่านแบบเห็นชัดเลย ตอนนี้เรามาถึงถ้ำที่จุดที่ 10 นะคะ ตามในแมปซึ่งเป็นถ้ำที่หน่อยอยากจะมามากๆเลย ว้าว บอกได้คำเดียวเดินไกลสุดๆ แล้วก็สวยแน่ๆเลยเนี่ยทุกคนไหนว่าดีไหนว่าสวย
We are standing here
เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
Buddha with our 2.5
อันนี้น่าจะเก่าแก่มากๆ อยากรู้มากเลย อายุเท่าไหร่ อายุกี่ปี อยากรู้มากว่าอายุกี่ปี
คิดว่าน่าจะเป็น
However, she want to say is I am spreading my compassion to all people. The second finger, she is saving all people in Âm Phủ Hell Cave. How about the this finger? In the early morning, you already travel in the hills Lady Buddha statue. You can see her face, she is looking the ocean. What does it mean the ocean? Fisherman. She is saving all fishermen. And today, when you free time in the Banana Hill, you can see the Lady Buddha statue like this, her pose like this. She is the riding blue dragon.
เขาบอกว่า
And this position, she is
สัญลักษณ์แบบ นี้เนี่ย ก็จะเห็นที่
and guide blue dragon.
วัดหลินอิง นะคะก็คือ
And in front here, the last finger.
ว่าเป็นการ
What does it mean, the last finger?
ให้พรแบบ ชาวประมง
I already told you she is on Bodhisattva. From Bodhisattva to the Buddha positions, he has saved a lot of good karma and keep her mind modest. Last finger is modesty mind. Modesty mind. Okay, first finger, compassion. Second finger, save all people in Âm Phủ Hell Cave. The not here, save all fishermen. And last finger, modesty mind. And now I would like to invite one to visit inside. However, before you want to inside, you can see the love temple, yellow goddess and gray goddess. However, my advice for everyone, please don't enter to love temple on the right side. Why? Because the love temple is only for single people. It's not for couple, boyfriend, girlfriend, wife, husband. If you don't believe me, no problem, you can enter inside. Why? For cases, for couple from my friend, Michael friends, they don't believe Michael sentences. They enter inside 3 months later, broken love right away. Ah, okay, you don't believe me, you can enter inside. So, no, don't worry. Why? Michael is the first and the best choice. <laughs> Okay, please.
Wait, what if you're single? Can you go in?
I am single. Yes, I am single. You and me can go enter inside.
เขาแบบน่ารักมากเลยอ่ะ คือเขาจะพูดเกี่ยวกับความหมาย คือเวลาคนเห็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมจะแบบมีหลายๆทำหลายๆท่าหลายๆมืออย่างเงี้ย แต่ละอันก็คือจะมีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ
ระวัง คือไหมคะ มันเป็นห่วง
อันนี้นะคะ ตามในภาพที่เราเห็นก็คือจะมีแสงเนี่ยลอดจากถ้ำนะคะ แบบนี้ลงมาข้างในถ้ำตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้แสงอาจจะน้อยนิดนึง ถ้าเป็นช่วงที่แสงหรือว่าแดดจ้าๆเนี่ยก็จะเห็นแบบชัดมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราอยู่ด้านในตรงนี้ แสงที่ส่องลงมาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ จะเห็นแสงแบบจ้าๆจากด้านบนนะคะ
ใช่แสงส่งมาจริงๆเราต้องรับพลังงานแห่งความโชคดีกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อของฝากกันนิดนึง ฮัลโหล จะเป็นร้านที่ขายแบบของฝาก ลองมาดู มีเยอะมาก
Hello again.
Yeah.
Đây là one red. Như là
และตอนนี้นะคะเพื่อนหน่อยกำลังเลือกพก
<laughs> This one how much?
100,000.
100,000? 100? Okay. Take this one. เดี๋ยวหยิบตังค์ให้ก่อน 100,000 ได้ซื้อของฝากแล้วเรียบร้อยนะคะ มาที่นี่อย่าจามบ่อยเว้ย
กินก๋วยจั๊บกัน ซักให้หน่อยอ่ะ
Oh, can speak Thai very well. Okay.
ที่เป็นองค์ก็สวยเนาะเพื่อนซื้อ
เอาอะไรไหมเพื่อนเพื่อนจะเอาไหม
ไม่เอาฉันขี้เกียจแบก
เขาถามว่าเอาช้างเปล่า Thank you so much. Wish you can sell a lot a lot.
หน่อยอะเหมาะกับการเป็น
โอเค
แบบ มีคนต้องฝากค่ะเพื่อนอะ
ได้ของฝากแล้วค่ะ
แม่ฉันอะไรไม่รู้แบบนี้
โอเค ตอนนี้นะสิ่งที่ต้องทำคือเราต้องไปหาเฟอกินนิดนึงไม่ไหวแล้วหิวมากเว่า
ต้องการ coffee ด้วยค่ะ
อุ้ยยังไงตรงข้ามใช่หรือเปล่าร้านกาแฟไม่เอาเราอยากกินตอนนี้ได้อยากกินอะไรแบบ
เราไปหา coffee กัน
อยากกินอะไรแบบเส้นๆมาหาอะไรกินกันดีกว่า นี้นะคะออกมาจากข้างนอกเราก็มาถึงที่ร้าน ขายอาหารนะคะใกล้ๆกับที่ ทวยซัน เมลเทนก็คงกินอาหารเหมือนเดิมก็คือกินเฝอกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเน้นกินแบบง่ายๆราคาก็กลางๆนะคะประมาณ 70,000 ดองนะคะ ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วค่ะ เมนูวันนี้ของเรานะคะจะเป็นเฝอแห้งนะคะเป็นซีฟู้ดแห้งน่ากินไหมจริงของเขาอร่อยอยู่แล้ว อร่อย ลมเย็นมาก โอ้ ทุกคนคะ วันนี้ วันที่สองอย่างที่บอกเรามาเที่ยวที่ ภูเขาทวยซัน และตอนนี้เรากำลังจะจบคลิปภูเขาทวยซันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ขาเราสั่นมากๆแล้ว เหนื่อยมาก แต่ว่าสวยมากค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไทยคนไหนนะคะ หรือเพื่อนๆต่างชาติคนไหนนะคะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบภูเขา แล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมมาที่นี่กันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ปิดไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะคะ
บาย
บาย